สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันธุ์ไม้ by นิตยานะคะที่เห็นอยู่นี้ก็คือแกลบใหม่นะคะวันนี้เราจะมาทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่ากันนะคะเพื่อเอาไว้ปลูกต้นไม้นะคะตัวนั้นนะคะก็คือแกลบเก่าพร้อมที่จะผสมดินปลูกต้นไม้ได้แล้วนะคะอ่าอย่างตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวยิ่งต้องหมักแกลบนะคะก่อนที่จะนำมาผสมดินปลูกต้นไม้กันนะคะก็คือ ทำไมต้องทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะคะเพราะในแกลบใหม่นะคะก็จะมีสารซิลิคอนซึ่งจะ ไปดึงออกซิเจนและไนโตรเจนนะคะมาย่อยสลายตัวมันเองนะคะเมื่อเรานำแกลบใหม่ไปปลูกต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะพืชผักสวนครัวก็จะไม่มีประโยชน์นะคะตัวนี้คือเขาจะไปดึง ไนโตรเจนในดินเพื่อมาย่อยสลายตัวเขาเองนะคะก็จะทำให้ต้นไม้ใบเหลืองนะคะทรุดโทรมนะคะไม่สวยเพราะฉะนั้นแกลบใหม่ห้ามนำเอาไปปลูกต้นไม้นะคะพืชผักสวนครัวก็ต้องผ่านการหมักก่อนนะคะตัวนี้ก็จะมาดูวิธีการกันเลยนะคะสำหรับวันนี้พี่นิดจะใช้แกลบตัวนี้นะคะแกลบสามส่วนนะคะและใช้ ขี้วัวหนึ่งส่วน และใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะต่อน้ำห้าลิตรนะคะก็มาดูวิธีการกันเลยนะคะ ตัวนี้แกลบสามส่วนนะคะพี่นิดก็จะใช้ ขี้วัวหนึ่งส่วนนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ คือวิธีการ ทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะคะอ่ะ ขี้วัวหนึ่งส่วนนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำจุลินทรีย์นะคะสังเคราะห์แสง ใส่ในน้ำนะคะ ห้าลิตรและค่อยๆนะคะเทลงไปในแกลบ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะตัวนี้พี่นิดจะใส่หนึ่งขวดเลยนะคะ อ่ะใส่ลงไปแบบนี้ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้นะคะสูตรนี้ อ่ะทีนี้เราก็จะ ผสมนะคะให้เข้ากันตัวนี้จะเป็น คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะตัวนี้จะทำให้เพื่อนๆดูก็ใช้ปริมาณที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่จะเป็นขี้วัว กับแกลบใหม่คลุกเคล้าแบบนี้นะคะ อ่าก็ใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะค่อยๆลดลงไปนะคะอย่าไปลดครั้งเดียวนะคะตัวนี้ก็ อ่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะตัวนี้ ค่อยๆนะคะขยำให้เข้ากัน จนความชื้นสามารถกำได้นะคะอันนี้ก็ค่อยๆนะคะ ลดไปเรื่อยๆนะคะจนแกลบได้ความชื้นตัวนี้ก็จะเป็นการหมักแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะคะเมื่อ ผ่านขั้นตอนก็หมักเอาไว้ ตัวนี้สองสัปดาห์นะคะในการหมักตัวนี้คือสองสัปดาห์นะคะจริงๆแล้วมีหลายสูตรด้วยกันนะคะในการทำแกลบใหม่ ให้เป็นแกลบเก่านะคะ ก็เพื่อนๆเลือกตามที่สะดวกได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ใช้ยูเรียก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะวันนี้เป็นสูตร ดึงขึ้นมานะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยตัวนี้ เมื่อ ผ่านไปสองสัปดาห์นะคะ ผ่านกระบวนการหมักแล้ว สารซิลิคอน ในแกลบก็จะกลายเป็นซิลิก้านะคะเป็นสารซิลิก้าซึ่ง ก็จะมีประโยชน์กับ ต้นพืชนะคะคราวนี้เรานำไปปลูกไม้ประดับ ปลูกผักพืชผักสวนครัวนะคะก็จะงดงามนะคะด้วย ดินที่มีความเบาจากแกลบนะคะทำให้ดิน ร่วนซุยสามารถรากสามารถชอนชัยนะคะ ชอนชัยหาอาหารได้เก่งนะคะตัวนี้ ถ้าผ่านการหมักแล้วนะคะนี่ก็อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะก็ ความชื้นได้หมักเอาไว้หา วัสดุมาปิดไว้นะคะตัวนี้ก็นำมาปิด มาปิดด้านบนไว้เพื่อไม่ให้แสงส่องถึงนะคะให้เกิดขบวนการในการย่อยสลายนะคะทิ้งเอาไว้ สองสัปดาห์นะคะเพื่อนๆก็สามารถนำมา ปลูกต้นไม้ได้นะคะปิดไว้แบบนี้อ่าเสร็จแล้วนะคะ เป็นการทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะคะ สำหรับ ไลฟ์นี้นะคะก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆที่ ชอบไม้ดอกไม้ประดับนะคะพืชผักสวนครัวนะคะในการปลูกก็คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ